สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเซลล์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Civic นะครับผมตัวนี้เลยนะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สองพันสิบเก้า ด้านหน้าของคันนี้นะครับผมแต่งมาหล่อๆเลยนะครับลูกค้าก็ให้กระจังหน้านะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับก็ให้โลโก้ H แดงมาด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว อี แอล เนาะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight ไฟเลี้ยวภายในโคมนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับลูกค้าราคาเบาๆนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้ส่งค่างวดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดสัญญาไปเลยนะครับคันนี้ทำการใส่สเกิร์ตมารอบคันนะครับผมในด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างก็หล่อๆเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ทำการเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแม็กของ Emotion นะครับผมตัวนี้เป็นสีดำนะครับขอบ สิบแปด ก็คือแต่งมาให้เข้ากับรถนะครับผมหล่อๆนะครับยางบางนะครับคันนี้ตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกนะครับ นี่สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาวนดูรอบคันก่อนจะเข้าไปดูด้านหน้านะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับผมก็แต่งมาหล่อๆนะครับนี่โลโก้ H แดงแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีสปอยเลอร์ หล่อๆกันเลยทีเดียวคันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับผมนี่กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะด้านในจะสวยและหรูขนาดไหนไปดูกันเลยครับ สำหรับด้านในนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงเบาเสียงได้หมดเลยนะครับรับสายได้วางสายได้ mute เสียงได้นะครับผมแล้วก็จะมีระบบ cruise control ด้วยนะครับผมสามารถล็อกความเร็วได้นะครับอ่าเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งรถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เลขไมล์น้อยมากนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะครับตัดมาที่จอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับผมอ่า สามารถใช้งานได้ปกติมีกล้องถอยด้วยนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับมี cooler แล้วก็ฮีเตอร์นะครับถ้าปรับมาทางนี้ก็จะเย็นนะครับปรับมาทางนี้ก็จะร้อนเนาะเวลาหน้าหนาวก็สามารถใช้ฮีเตอร์ได้นะครับลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับนี่ตรงนี้สวยๆเลยนะครับมีระบบ econ ตัวนี้คือระบบประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับคันนี้จะเป็นเบรกมือแบบสวิตช์นะครับผมนี่กดลงเพื่อปลดล็อกนะครับอ่าเวลาเราดึงขึ้นมันก็จะเบรกมือให้นะครับก็คอนโซลกลางนะครับสามารถเลื่อนออกได้แบบนี้นะครับวางของได้วางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็เวลาไม่ใช้ก็ปิดเข้ามาได้นะครับลูกค้าด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำกว้างๆเลยสภาพใหม่มากนะครับไม่มีรอยฉีกรอยแตกรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมจะเป็นกุญแจ Keyless นะครับผมอ่าแล้วก็มีปุ่ม Push Start ให้นะครับแค่เหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของกุญแจ keyless นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวลูกค้าดูนะครับผมจะทำการกดล็อกรถนะครับ อ่าอันนี้ล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับผมไม่ได้กดปลดล็อกรถนะครับแต่ว่าผมเดินเข้ามาใกล้ๆ เอามือดึงเข้าไปอย่างนี้ รถก็ปลดล็อกได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดปลดล็อกนะครับอันนี้คือข้อดีของกุญแจ keyless นะครับผมสำหรับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเพียงแค่เราถือกุญแจมาใกล้ๆเราก็เปิดได้เลยนะครับผมอันนี้คือข้อดีของกุญแจ keyless นะครับเราไม่ต้องกดปลดล็อกนะครับผมสมมติกุญแจอยู่ในกระเป๋าแบบนี้ เราอยากล็อกรถแต่ขี้เกียจเอากุญแจออกจากกระเป๋ากดตรงนี้ได้ครับ มันจะล็อกรถให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือข้อดีของกุญแจ keyless นะครับลูกค้าสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจBOMCARCENTER ทุกสาขาได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมจองเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรับส่วนลดไปเลย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยนะครับผมทำสัญญาให้ถึงที่ฟรีนะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับภายใน สาม วันนี้นะครับรีบจองเข้ามานะครับผมคลิปหน้าผมมีรถคันไหนน่าสนใจจะแนะนำอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ